ออกมาช่องภาพผมหมูใครกันเองแกวันนี้จะไปออกกำลังกายกันค่ะ
ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายนะคะ ที่ไหนคะ
ที่สระว่ายน้ำ
ไปกันค่ะ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ
แอปปอกับนานานะคะ ก็จะเดินไปอีกฝั่งของหมู่บ้านค่ะ เราจะไปที่สระน้ำนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ออกกำลังกายสำหรับพวกเราค่ะ น้าแอปปอนั่งรถถีบแล้วหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดินไม่ไหวแล้ว นี่แหละยามโพล้เพล้นะคะ ตอนกลางค่ำ กลางค่ำ กลางค่ำอยู่ข้างค่ำ ยังไม่คืน ยังไม่กลางคืนนะคะ ก็พากันเดินออกกำลังกายค่ะ ไปกันเถอะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ขึ้นสะพานกัน แอปปอจะบอกว่าช่วงโพล้เพล้คือแสงสีส้มสวยงาม ตอกแตกตอกแตกกันสามคนนะคะ ในที่สุดก็เดินมาถึงแล้วค่ะทุกคน นี่แหละ ตรงนี้เลยค่ะ จะพากันเปลี่ยนชุดนะคะ เพื่อไปลงเล่นสระน้ำกันเถอะ สนุกแน่นอน แอปปอจะบอกว่าแอปปอนะคะ จะลงไปเล่นสระน้ำแล้วนะคะ เรียบร้อยเปลี่ยนชุดพร้อมลงค่ะ ก็จะรื้อฟื้นวิชาที่ตัวเองเคยร่ำเรียนมานะคะ ไม่รู้จะว่ายได้อยู่หรือเปล่า แต่ว่าเอาจริงๆนะ มาลุ้นกันค่ะ แอปปอน่าจะลืมหมดแล้วค่ะทุกคน เอาจริงๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะไปเล่นแบบสนุกสนานนะคะ ถึงว่ายน้ำไม่เป็นไม่เป็นไร เล่นน้ำก็ได้แฮ
Sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย
อันนี้อ่ะ ไม่ เดี๋ยวแม่จะฝึกว่ายน้ำซะหน่อย
ฝึกว่ายน้ำ ใครว่ายน้ำเป็นพ่องในเนี้ย พี่เบน พี่เบนว่ายน้ำเป็นไหม ไหน ไหนว่ายสิ ว่ายสิ
เนี่ย
ขาห้าม อันนี้นะ <laughs> ท่าอย่างว่า
ได้ไหม ได้ไหม
ตัวบ้าลอยเลย
ตัวมันลอยนะมันจะเลย
ว้าว เออ เก่ง เก่ง
ล่าสุดคือแม่ปอว่ายน้ำได้แล้วค่ะ แม่บอกว่าเคยว่ายตอนเด็กๆนะคะ 20 ปีที่แล้วค่ะ นานมาก ส่วนแอปปอนั้นว่ายแล้วก็จมค่ะ ก็เลยขอใช้ห่วงนะคะ แอปปอลืมทักษะในการว่ายน้ำหมดแล้ว โอ้โห รู้สึกเสียใจไม่น้อยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ขอเก๊กสวยๆละกัน มาว่ายน้ำไม่ใช่มาถ่ายรูปค่ะ <laughs> จากนั้นก็สามสาวนะคะ ก็ขอถ่ายรูปร่วมกันนะคะ แล้วก็พากันเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กว่ายน้ำสิ ไม่ใช่เดินนะคะ อยู่บนน้ำ เอ้ย อยู่ในน้ำก็ต้องว่ายน้ำค่ะ นี่แหละ แฮปปี้ดีดามากในช่วงค่ำๆนะคะ มาว่ายน้ำด้วยกันไหมเอ่ย ขึ้นจากสระแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเย็นมากแล้วนะ มันเริ่มดึกแล้วค่ะ ก็จะขอตัวกลับแล้วนะคะ เรียบร้อย สระผมอาบน้ำ จากนั้นก็จะไปกินข้าวกันค่ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ขอเติมพลังต่อค่ะ มียำกับแกงนะคะ โดยฝีมือพี่พิงฟ้าของเรา จัดไปค่ะ ความอร่อยนี้ หิวหิว ใครยังไม่ได้กินข้าวนะคะ มากินด้วยกันไหมเอ่ย แอปปอก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ความอร่อยที่อยากบอกต่อ เอ๊ะ วันนี้มีความสุขมากเลยค่ะ ได้เล่นน้ำแล้วก็ได้กินของอร่อยนะคะ บ๊ายบาย